สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็คนนี้ใครเนี่ยอ้าวน้องมีนา <laughs> น้องมีนาชวนมาเล่นเกมอะไรนะ Big Paintball นะครับ อุ้ยโหโดนยิงซะแล้ว เล่นยังไงเนี่ย เหมือนกับเราจะได้ปืนเพนบอลนะครับ คนละกระบอกแล้วก็แบ่งเป็น2ฝั่งแล้วก็ยิงนี่แน่โดนแล้ว1ที อุ้ยโอ้โห โอ้ยยิงมาจากไหนอ่ะโห เอาใหม่เอาใหม่เข้าไปใหม่ มาแล้วมาแล้วอุ้ยนี่นี่นี่ ยิงไม่ถูกเลยนะครับ เพื่อนยิงเก่งมากเลย พี่เอกก็ไม่เคยเล่นเกมประเภทแบบ SPF งี้นะครับ เกมแบบเกมยิงอ่ะ มุมมองบุคคลที่1นะครับ มันก็บังคับยากนิดนึงเนาะ แล้วก็กระสุนมันไม่ไปตรงๆนะครับ น้องๆดูดิ กระสุนมันโอ้โห ยิงแม่นมากอ่ะ กระสุนมันแบบยิงแล้ววิถีมันโค้งลงอ่ะ เหมือนแบบเบ็ดตกปลาเลยอ่ะ โอ้โหโดนยิงแก ไม่น่าจะรอดนะครับ เดี๋ยว เข้ามาใหม่อาจจะยังแบบไม่คุ้นเคยอุ้ยโดนไอ้นี่ยิงด้วยอ่ะอะไรอ่ะโดรนอ่ะเขามีโดรนด้วยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ้โหจบเกมซะละแพ้เลยนะครับยิงใครไม่ได้เลยอ่ะ โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เราสามารถคลิกขวาเพื่อทำการซูมได้เนาะแต่ว่าในโทรศัพท์เพจไม่รู้ว่ากดอะไรนะ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้จะเป็น ฝั่งน้ำเงินกับแดงนะครับเข้าใจเกมง่ายดีมากนะอันนี้เอาไว้เล่นคลายเครียดถ้าจะเหมาะ แต่ถ้าใครเล็งไม่แม่นนะครับไม่แนะนำนะเพราะว่ามันยิ่งเล่นก็จะยิ่งเครียดเนาะเพราะโดนยิง โอเคเดี๋ยวเราจะมีเวลาประมาณ15นาทีต่อ1ด่านนะครับให้เราสามารถบุกเข้าไปแล้วก็ไปยิงเพื่อนๆได้โอ้โหโดนมาร์กยิงนะ ทีเดียวร่วงเลย โอเคไปใหม่ โหดูกระสุนมาเป็นวิถีเลยนะครับต้องหลบก่อนต้องหลบก่อน หามุมแล้วก็ยิง ยิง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 โอ้โหเขากระโดดอะยิงไม่โดน ธรรมดาก็ยิงยากอยู่แล้วนะ โอเค นี่ได้1ตัว2โอ้โหโดนยิงแล้วนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ไปใหม่ไปใหม่ ทางไหนดี อันนี้เพื่อนเราอันนี้เพื่อนเราทางนี้ไปไม่ได้ตัน โอเคก็มีมุมให้หลบ ซ้ายขวานิดหน่อยนะแล้วก็ข้างบน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นทางลาดเฉยๆนะครับไม่มีอะไรเลย อ๋อจะทำให้ยิงยากยิ่งขึ้นนะครับก็คือ มันก็จะมีแบบเป็นมุมขึ้นลงนี่ข้างบนนี่เรียบร้อยได้อีก1ตัว เอาแล้วเพื่อนวิ่งมาทางนี้แล้วนะครับ เรียบร้อยอีก1ตัวแล้วตอนนี้ เริ่มคุ้นมือแล้วนะครับมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง นี่เอาอีกตัวหนึ่งโอ้โหโอ้ยิงได้ยาวเลยตอนนี้อะไรกันเนี่ยนี่โอ้โห เดี๋ยวแอบไปข้างในนะครับแอบข้างใน เจอแล้วโอ้โหโดนยิงนะครับโดนสวน ปืนเขาแรงอ่ะโดนนัดเดียวพี่เอกเรียบร้อยเลย โอเคไปใหม่ไปใหม่ ก็เพลินดีนะครับเกมนี้นะ เดี๋ยวใครจะเล่นเดี๋ยวพี่เอกจะเอาลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าทางจะสนุกดีด้วยนะครับแต่ว่าเล่นนานๆเนี่ยว่าเฮ้ยเมื่อกี้ใครยิงอ่ะโอ้โห ลูกกระสุนไปแบบเป็นร้อยอ่ะ เฮ้ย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 โอ้โหโดนเก็บโดนเก็บ ไปใหม่ไปใหม่ ปุ๊บมา เกมจะคล้ายๆกับเกมหนึ่งเลยนะอะไรนะอาร์เซนอลนะครับเป็นเกมที่แบบเด็กผู้ชายเล่นกันเยอะมากนะเด็กผู้หญิงก็มีนะครับแต่ว่าจะเป็นค่อนข้างจะเป็นส่วนน้อยโอ้โหโดนน้องมีนายิงนะ เอ้า ทำไมมันตายทีๆเลย ตรงนี้อยากซื้อปืนมากไม่รู้ซื้อยังไงนะครับตังค์พี่เอกก็น่าจะมีประมาณ 2,000 แล้วมันน่าจะซื้อได้แล้วนะ มาแล้วนี่แก้แค้นเรียบร้อย โหข้างบนข้างบนเดี๋ยวแอบก่อนแอบกระสุนเฉี่ยวหน้าไป ยิงโอ้โห โอ้โหเขายิงแม่นนะเขาใช้สไนป์อ่ะน่าจะซูมได้ใกล้กว่าเราอีก เอาละไปใหม่ไปใหม่ โหตอนนี้เพื่อนไม่ยอมออกเลยนะครับ ยืนหลบอยู่ข้างหลังอย่างเดียวเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เป็นป้อมปืนครับเพื่อนๆน้องๆเรากดปุ่ม X นะครับใช่ไหมสามารถเอ้ยเรามีป้อมปืนส่วนตัวด้วยเหรอ เอาวางตรงนี้แหละนะครับให้ช่วยยิง มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวล่อเขาเข้ามายังไงเขาก็ต้องเข้ามาครับเรามีป้อมปืนช่วยแล้ว น่าจะยิงง่ายขึ้น เอาเลยไม่เข้ามาเลยเห็นป้อมปืน เดี๋ยว โหยิงแตกอะ ป้อมเราจะพังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าดีกว่านี่อยู่นี่เองเรียบร้อย มาแล้ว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  โอ้โห แม่นมากไม่รู้โดนอะไร นี่ไงโดน น้องมีนายิงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว อันนี้ป้อมปืนแล้วก็พี่เอกมีอะไรอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่งด้วยเนาะ มันคืออะไรอ่ะอ๋อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดรนเฮ้ยพี่เอกมีโดรนแล้วอ๋อโอเคเข้าใจแล้วนะครับ คราวนี้ก็ยิงง่ายขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามีโดรนคอยช่วยยิงสนับสนุนอยู่ข้างบนนี่ <laughs> โอ้โหเก็บได้เยอะเลยนะครับรอบนี้ แต่ข้างบนยิงไม่ถึงอ่ะกระสุนมันโค้งลงอ่ะ เดี๋ยว ทางไหนซ้ายขวามีคนไหมไปทางนี้ดีกว่า ปึ๊บอ้อมเข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง เจอคนเพียบเลยครับเรียบร้อย เรามีโดรนอยู่ข้างบนโดรนช่วยยิงเรียบร้อยเก็บไปได้อีกแล้ว3แล้ว มาร์ค4โอ้โหอีกคนนึงอีกคนนึง โดนเก็บไปนะครับเฮ้ย ไม่ใช่ฝั่งเดียวกัน <laughs> ฝั่งเดียวกันไปยิงทางนู้นดูกระสุนด้วยสีเดียวกันใจเย็นเพื่อน โหเพื่อนเจอหน้าเจอตานี่ยิงทุกคนที่ไม่ใช่ตัวเองเลยนะ โหอ้อมข้างหลังอุ้ย เรียบร้อย โดนยิงนะครับ โอเคมาได้ป้อมปืนมาแล้วนะครับมันจะมีแบบเหมือนเป็นคูลดาวอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะถึงเวลาก็จะสามารถเอามาวางได้เรียบร้อยเก็บไปอีกแล้วนะครับแก้แค้นแก้แค้นเมื่อกี้ ตอนนี้พี่เอกเอามาทั้งโดรนเอามาทั้งป้อมเลยนะครับยิงกันเพลินเลยนะ คือพอเราเดินหน้าไปใช่ไหมตัวโดรนอ่ะมันก็จะไปช่วยยิงข้างบนข้างล่างโอ้โหเขามีป้อมแอบเอาไว้ตรงนี้นี่เอง อันตรายแล้วมาทางนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปทางดีกว่า เอาละเดี๋ยวแอบลงมาข้างล่างบ้างดีกว่านะครับ มันไปได้ทั้งสองฝั่งนะทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะอุ้ยมีป้อมอยู่อ่ะยิงยิงยิงอ้าวไม่ใช่ป้อมเราเอง <laughs> ยิงผิดยิงโอ้โหโดนมาร์กเก็บนะ ไปยากเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าข้างบนหรือข้างล่างนะปัญหาคือจะหลบลูกกระสุนยังไงให้มันได้ตลอดทั้งสองฝั่งนะ เพราะว่าบางทีเราก็มองไม่เห็นทุกมุมใช่ไหม ข้างบนน่ะโอ้โหดูดิเขาแบบเริ่มมี sniper เยอะขึ้นแล้วอ่ะ ทำไงเดี๋ยวพี่เอกยังเปลี่ยนปืนไม่เป็นเลย ยิงยิงยิงเรียบร้อยโอ้โห ก็โดนสวนอีกอยู่ดีนะครับ ไปใหม่ไปใหม่ เอาโดรนไปด้วยนะครับตอนนี้ได้โดรนมาแล้วนะ เอาโดรนบินขึ้นข้างบนไปก่อนนะครับนี่ ตึ๊ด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 นี่ยิงเข้าไป สู้ๆเพื่อนไปลุยเลย นี่ต้องแอบต้องแอบต้องมีการพักสักเล็กน้อยนะครับปุ๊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 บเรียบร้อยได้อีกหนึ่งเฮ้ยโหสองโอ้โหโดนป้อมอีกแล้ว โหป้อมนี้มันแข็งจังเลยอ่ะ ลองซื้อดูซิ 2,700 เหรอมีตั้ง 13,000 แล้ว yes โอเค ได้แล้วได้อะไรมาครับเนี่ย มันคือปืนอะไรอ่ะอ๋อเป็น AK เหรอ <laughs> สีสันมันแบบสดใสมากอ่ะปืนอ่ะ โอเคไปไปลุยลุยน่าจะมีแรงถีบเยอะขึ้นนะครับ โอ้โห โดนป้อมจากข้างบนยิงอ่ะก็ดีเหมือนกันนะเอาป้อมมาตั้งข้างบนเนี่ย นะเพราะไงเวลาบุกเข้ามานี่ก็ต้องยิง โดนป้อมเรายิงก่อนอยู่แล้วอ่ะแบบยิงมั่วๆซั่วๆอาจจะโดนสักอันหนึ่งอะเนาะ เดี๋ยวเอามั่งเอามั่ง ป๊าบมาแล้วถือป้อมมาแล้วจ้า อ้าวขอทางหน่อยนะครับนี่เล็งมันตรงนี้ <laughs> ต้องมีโดนมั้งอ่ะ โอ้ยิงไม่ถึงอ่ะ ดูดิเห็นป่ะมันก็ยังแบบสาดลงอยู่ดีอ่ะแบบยิงไปแล้วแบบมันวิถีมันได้เท่านั้นอ่ะเนาะ มันก็จะยิงโดนไม่เยอะเนาะเฮ้ยแต่ก็โดนเหมือนกันแฮะ เฮ้ยเอ้ยก็ได้เรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่อย่างงี้ <laughs> ยิงโค้งๆอย่างงี้แหละเหมือนปืนฉีดน้ำเลยดูดิ <laughs> เอาละ เกมนี้เราจะต้องชนะนะครับเพราะว่าเกมแรกเราแพ้ไปแล้ว ไม่มีใครออกมาแล้วอ่ะเขาไปทางไหนกันเขาไปข้างล่างกันแน่เลยอ่ะ ไม่มีใครออกมามีแต่ข้างบนนู้นเลยอ่ะต้องเข้าไปหาแล้วแหละเขาไม่กล้าออก สงสัยจะตายเยอะกันฝั่งนู้น โอเคมาเรียบร้อยนี่บอกแล้วอย่าให้คุ้นมือ นะ โอ้ยเพื่อนเปิดโดนแล้วต้องลุยอย่างนี้ต้องลุยโอ้โหโดนอีกหนึ่ง ไปเดี๋ยวพี่เอกอ้อมเข้าข้างหลังโห ดูเอามาวางไว้ตรงนี้ด้วยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวซื้อปืนใหม่ เรา ตังเราไม่พออันเนี้ย พอแค่อันนี้เองอ่ะ อ๋อโอเคเล่นไปก่อนนะครับ มาเลยมาเลย เดี๋ยวซุ่มก่อนซุ่มปั๊บลงข้างล่างนี่อ้อมอ้อม ไม่มีคนครับไม่มีคนรอบนี้ไม่มีคน มาแล้วมาแล้วซูมแล้วก็ยิงซูมแล้วก็ยิงเรียบร้อยหนึ่งคน ไปต่อไปต่อ ฟึบ ไม่มีคนไม่มีคนดีมากเฮ้ย โอ้โหมาร์ค ตาไวมากอะเรียบร้อยพี่เอกโดนยิงอีกแล้ว ตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ย เขามาข้างล่างนะถ้างั้นเราต้องขึ้นข้างบน เดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อมก่อน มาแล้วมาแล้วยิงยิงเรียบร้อยหนึ่งตัว นะครับมีของก็ใช้ให้หมดนะครับเดินโดรนเนี่ยอย่าเก็บเอาไว้เนาะ เพราะเรายิงธรรมดาเนี่ยมันก็จะลำบากนะ อันนี้เรายิงได้ทั้ง2ทั้ง3ทางเลยนะทั้งบนทั้งล่างโอ้โหโดนป้อมอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ป้อมมันนี้เขาวางไว้2อันซ้อนกันครับ อ๋อมันถึงได้ยิงโดนนะเนาะ โอเคไปใหม่ไปใหม่ 12,000แล้วอันนั้นมันเท่าไหร่ 13,000ใช่ไหม เฮ้ยโห ดูดิ sniper อ่ะโหพี่เอกสู้ไม่ได้ <laughs> ทำไงดีอ่ะตังก็แบบ ไม่พออ่ะ อยากได้อันนู้นอ่ะ เฮ้ยเพื่อนโหเพื่อนตกลงมาตายต่อหน้าต่อตา ไปใหม่ไปใหม่ โอ้โหมัน <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย ทำไงดีอ่ะโหดูเพื่อนยิงจากข้างบนอ่ะ เรากระสุนเราโค้งอ่ะนะ ใครยิงไปโดนไม่รู้ครับเดี๋ยวซุ่มแบบนี้ก่อนอ้อมอ้อมอ้อมมาแล้วยิงยิงเฮ้ยโอ้โห เข้าไม่ได้อะถ้าเรามีโดรนนะเราวิ่งไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ตรงนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ย ตายรัวๆ <sighs> อ่ะไปใหม่ไปใหม่ ยังไม่หมดเวลานะ52วิสุดท้าย ตั้งป้อมก่อนตั้งป้อมตั้งปั๊บโอ้โห โหตรงนี้แบบเขามายิงกันเป็นกลุ่มเลยอะ ทำไงดีอะ เหลือแค่ครึ่งนาทีแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ เดี๋ยว นั่นไงอยู่ตรงนั้นไงยิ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 งโอ้โหโดนเฉย เอาแล้วเอาแล้วซ้ายซ้ายซ้ายมีตัวไหมไม่มี ไม่มีก็อ้อมครับอ้อม เหลือ20วิจะโดนใครมั่งเฮ้ยเอ้ย นี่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  ยิงจากข้างหลังนี่แหละง่ายที่สุดนะครับเหลือ10วิต้องลุยแล้วต้องลุยแล้ว โหชนะหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเต็มเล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 ยเรียบร้อยได้อีกหนึ่งตัวและหมดเวลาโอ้โห ไม่ทันแล้วนะครับได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้สรุปแล้วนะครับพี่เอกสามารถยิงได้ทั้งหมด54ตัวนะครับแล้วก็ยิงสีติดต่อกันได้ถึง5คนนะเองนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกนะครับสามารถเลือกด่านได้มารวมๆกับเพื่อนๆเล่นคลายเครียดได้เลยนะครับเกมนี้ Big Paintball เดี๋ยวพี่เอกจะเอาลิงก์เข้าเกมไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปวันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอ้าวเริ่มใหม่กัน โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายโอ้โหสนุกมากเลยนะ เฮ้ยอันนี้ <laughs> เอาอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วเหรอโอเคบ๊ายบายจ้า